สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
เกษตรมีดีมาแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแปลงใหญ่ ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ที่ปลูกพืชสมุนไพร เช่น ขมิ้นชันและไพลเป็นต้น โดยพี่โสภีประธานเกษตรแปลงใหญ่สมุนไพรอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ได้พาเราไปชมการแปรรูปขมิ้นชันเป็นสินค้าต่างๆ ซึ่งเริ่มจากการนำขมิ้นชันมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ จากนั้นนำไปตากแดดในโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ เจ็ด วัน ก่อนนำมาแปรรูปหรือบดผงส่งขายต่อไป ซึ่งการปลูกสมุนไพรก็จะคำนึงถึงความปลอดภัย ปราศจากการปนเปื้อนจากสารโลหะหนัก เก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีอายุเหมาะสม ได้คุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด และมีการเก็บรักษาผลผลิตไม่ให้เกิดการปนเปื้อน จึงมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค จนได้รับการรับรองมาตรฐานการปลูก จี เอ พี ด้วยค่ะ
แล้วก็ประมาณสิบเดือน สิบเดือนประมาณเดือนมกราค่ะ เราก็จะขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมาแล้วมาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็เอามาหั่น หั่นแล้วก็มาตาก ตากด้านนอกเนี่ยค่ะ ตากแบบนี้ ด้านนอกตู้อบสองวัน แล้วก็นำเข้าตู้อบอีกห้าวัน ถึงจะได้ตัวขมิ้นชันแห้งอะค่ะ มีพอตากแห้งเสร็จ เราก็นำเป็นตัววัตถุดิบเลยค่ะ ตัวชิ้นแห้งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปขายได้เลย ตามออเดอร์ที่เขาสั่งอะค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็นำไปบดผง นำไปบดผง แล้วก็เป็นขายบดผงค่ะ เป็นกิโล แล้วก็ไปอัดแคปซูล เป็นแคปซูลนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่เราก็เอาไปทำน้ำมัน เคี่ยวน้ำมันได้ค่ะ วัตถุแห้งอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ ขายอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าบดผงมันเป็นตัวที่เพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีก เกือบประมาณหนึ่งเท่าตัวค่ะ ประโยชน์ของขมิ้นชันเนี่ย จริงๆแล้วขมิ้นชันเราใช้ได้หลากหลายมาก ใช้ในเรื่องของ ลูกประคบที่ดูแลผิวภายนอก และในเรื่องของยาที่รักษาภายใน ในเรื่องของการขับลม รักษาแผลภายใน
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าขมิ้นชันนั้นมีประโยชน์ นำมาแปรรูปเป็นสินค้าได้หลากหลาย แถมเกษตรกรยังสามารถเลี้ยงตนเองได้ด้วยการปลูกขมิ้นชันส่งขายอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เกษตรมีดีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขมิ้นชันนี่ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรไทยที่เรารู้จักกันดีนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่เกษตรกรไทยปลูกกันเยอะมากสร้างรายได้กันมาอย่างยาวนานค่ะ คุณประโยชน์ในขมิ้นชันนั้นถูกนำมาบรรจุเอาไว้ในผลิตภัณฑ์ Q เจ็ด Complex ด้วยนะคะ แต่ว่าทำไมถึงได้รับการเลือกให้มาบรรจุไว้แหมอันนี้น่าสนใจ ไปติดตามพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกัน ดรกำพลภูผาวัฒนากิจ นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรรมชาติบำบัดและโภชนะเภสัชมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราค่ะ สวัสดีค่ะดรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เห็นหน้าดรกลายเป็นว่าเราจะได้แบบฟังเรื่องราวดีๆของพืชสมุนไพรไทยต่างๆ
ผม
อืมค่ะ
เนาะพืชต่างๆ มีประโยชน์อะไรอย่างไรต่อสุขภาพ ขมิ้นชันก็เช่นกันค่ะดร
ครับ
หลายคนบอกรู้จักกันมายาวนานแล้วแต่อยากให้ดรเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าความสำคัญของขมิ้นชันที่เราเห็นเราโอ้โหรู้สึกว่ามันดีแล้วนำมาบรรจุไว้ใน Q Seven Complex เขาไม่ดีอะไรยังไงคะ
ครับผม ขมิ้นชันเนี่ยจริงๆเป็นพืชสมุนไพรที่ถูกวิจัย เป็นหนึ่งในพืชสมุนไพรที่ถูกวิจัยเยอะที่สุดในโลกเลยนะ
โ
อืม
อ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเอเชียหรือเมืองไทยเท่านั้นที่วิจัย
ห ค่ะ
ทั่วโลกนะครับให้ความสำคัญกับขมิ้นชันเราหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
นะฮะ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วในในต่างประเทศเขาก็รู้จักขมิ้นชัน
รู้จักรู้จักอย่างดีด้วยนะครับรู้จักอย่างดีอ่าขมิ้นชันเนี่ยก็จะดังจากเขาเรียกว่าศาสตร์อายุรเวท
ค่ะ ค่ะ
อายุรเวทก็คือศาสตร์ของอินเดีย
ค่ะ
ใช่ไหมพวกพวกพวกอ่าการแพทย์อินเดียนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็รู้ว่าเขาใช้กันเยอะแต่จริงๆบ้านเราก็ใช้ขมิ้นชันกันเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมด้วยสารสีเหลืองของมันนะครับที่มันมีเขาเรียกว่าเคอร์คิวเมนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับสารตัวนี้ชื่อว่าเคอร์คิวเมนเนี่ยเป็นสารที่เอ้ยทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับมีการนำไปเหมือนที่บอกว่าเป็นสารตัวหนึ่งเนี่ยที่ถูกเอาไปวิจัยทั่วโลกนะครับได้ได้แบบเอ้ยเจาะลึกแล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับและ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หลายโรคด้วย
ค่ะ
นะครับหลายโรคภัยด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ครับคราวนี้เนี่ยไอตัวเคอร์คิวเมนที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นสารที่เป็นสีเหลืองของมันนะครับตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
มีความสำคัญกับร่างกายเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือเพิ่มเกราะป้องกันให้ร่างกายนะครับป้องกันหลายๆอย่างมากทั้งมลภาวะมลพิษนะครับสารพิษตกค้างนะครับ
อืม
สารก่อโรคต่างๆนะครับเชื้อโรคต่อก่อโรคต่างๆนะครับตัวนี้แต่คราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ป้องกันถ้ามันอยู่ในเราแล้วเนี่ยมัน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยขับออกมันช่วยฆ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มีสารที่เขาเรียกว่าเป็น antiviral antibacteria ก็คือต้านเชื้อโรคต่างๆเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียแม้กระทั่งเชื้อราต่างๆได้อย่างดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ โอื
มค่ะ
้
มิฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จริงๆการวิจัยเนี่ยไปไกลมากๆแม้กระทั่งตอนนี้เขาค้นพบว่าไอสารเคอร์คิวเมนเนี่ยสามารถเอามาใช้กับจิตเวชได้
ค่ะ อืมมันจะมันจะช่วยในเรื่องอะไรยังไงคะ
โอ้ ใน
เรื่องเกี่ยวกับการคลายเครียด
ค่ะผ่อนคล
นะครับผ่อน
อืม
าย
คลายเพราะมันมีสารตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนในสมอง
ค่ะ
นะครับทำให้ฮอร์โมนในสมองเนี่ยทำงานอย่างสมดุลมากขึ้น
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับจริงๆเยอะแยะมากมายเราพูดถึงไอ้สารตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้สำหรับการเจ็บปวดกล้ามเนื้อและไขข้อกระดูก
โอ้
ค่ะ
อ่านะครับแล้วก็ อีกเยอะแยะมากมายการเพิ่มภูมิคุ้มกัน การต้านเชื้อต้านไวรัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยคุณสมบัติตัวนี้เองเนี่ย Q เซเว่น Complex ก็เลยใช้ Curcumin นะครับของตัวนี้ที่เราใช้ก็เป็นเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันที่เราเรียกว่า Cell Matrix Curcumin นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เอามาใช้เพราะว่ามีการดูดซึมและนำไปใช้ได้อย่างดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วอย่างนอกจากขมิ้นชันล่ะคะดร.
ค่ะ
มีสารสกัดธรรมชาติอะไรบ้างที่อยู่ใน Q เซเว่น Complex ค่ะ
อ่าก็เหมือนกับที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีเบต้ากลูแคนที่เราได้มาจากเห็ดหลินจือแดง
ค่ะ อา ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็จะมีกลุ่มเขาเรียกว่า
ค่ะ
citrus flavonoid ก็คือกลุ่มสารฟลาโวนอยด์ที่ได้จากเหมือนกับกลุ่มส้ม
ค่ะ อ
นะครับผลไม้พวกส้มนะครับจะมี
ืม ค่ะ
seven berry complex นะครับก็คือ
ค่ะ
อืม
มีพวกเบอร์รี่
ค่ะ
เจ็ดชนิดนะครับมารวมกันสกัดออกมานะครับมีเปลือกองุ่นแดงนะครับที่
ค่ะ
โอ้
เรียกว่า resveratrol นะครับตัวนี้มีผลในการช่วยเกี่ยวกับยืดเขาเรียกว่าอะไรนะหางของ ดี เอ็น เอ นะครับทำให้เราเนี่ย
อ๋อให้มันยาวขึ้นเหรอคะ?
ไม่แก่เร็ว
โอ
โอ้โฮ
้
อ่าไม่แก่เร็วนะครับแล้วก็ไม่เจอพวกเขาเรียกว่าโรคเรื้อรังที่คนคนมีอายุเขาเป็นกัน
<chuckles> ค่ะ อ
ค่ะ
นะครับผืม
ม ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังมีกลุ่มเขาเรียกว่าแมกนีเซียมนะครับที่เราได้จากถั่วสกัดด้วย
ค่ะ โอ้โฮมี
โอ้นี่คือคุณสมบัติอยู่ในเม็ดเดียว
คุณ แล้วเรียกว่ารวมสารสกัดต่าง ๆ เอาไว้เยอะแยะมากมาย ซึ่งถ้าจะให้ไปหาทานเองอะ <chuckles> มันไม่ได้เยอะขนาดนี้
ใช่มันใช่ครับอ่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็จุดเด่นของ Q เซเว่น Complex ที่เราใช้ Cell Matrix Technology เนี่ยเพราะว่ามันดูดซึมได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ทิ้งสารตกค้างนะครับ
เออค่ะ ค่ะ
อืม
สามารถอยู่ในร่างกายที่ที่ให้ร่างกายของเรานี้ค่อยๆดึงออกไปใช้ได้ถึง สามสิบหก ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ด้วยความที่มันเขาเรียกว่า Complex มันไม่ใช่เป็นสารเชิงเดี่ยวเป็นสารเชิงซ้อนนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีตัวไกด์นะครับร่างกายเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ถูกจุดถูกที่แล้วก็ถูกระบบนะครับ
ค่ะ
อืม
ผม
นะคือเรียกว่าดูแลได้ทั้งร่างกายเลย
ค่ะ
ทั้งร่างกาย
นะคะ
ค่ะ
เลย
ฉะนั้นนะใครที่สนใจนะคะ อยากจะดูแลตัวเองแบบนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Q เซเว่น Complex ที เอช หรือว่าที่ call center ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งแปดแปด ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วสิ่งสำคัญเลยคือเราได้เห็นเลยนะคะว่าคุณค่าจากสมุนไพรไทยถูกนำมาใช้นะคะ ในเรียกว่าดึงเอาสารสกัดดีๆนะคะ แล้วก็รวบรวมไว้ใน Q เซเว่น Complex ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณดร.กำพลมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ยินดีครับ
ค่ะ
ะ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจรอเราอยู่ แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ